สำหรับคนที่ต้องการมองหาร้าน UC ราคาถูก ผมขอแนะนำ Top Up Gamer ถูกที่สุดในปัตตภีนี้นะฮะ บริการดีจัด ใครที่ต้องการเติมก็แค่แอดไลน์ไปที่ Top Up Gamer อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็แจ้งเลข ID และชื่อตัวละครของท่านเข้าไป ก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้นะครับไม่ได้แค่เติมได้เฉพาะแค่ PUBG Mobile แต่ยังมี ROV อีก สุดยอดไปเลย ก็ใครที่ต้องการเล่นหรือเล่น ROV เนี่ยก็สามารถเติมได้แล้วนะฮะณตอนนี้เลยที่ Top Up Gamer เท่านั้นนะครับ
ตาไหวปะตา พี่ว่าถ้าเกิดเล่นแบบว่าสู้กับคนในคอมพี่ว่า มันบุกไปชาร์จไม่ได้วะ ต้องแคมป์ยิงสู้อะ มันยิงอย่างแม่นเลยนะเว้ยคือแบบยูซี่อ่ะโอ้โห
อืม
ไอ้เหี้ย แบบมันเป็นเนินเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันกระโดดมายิงแป๊บเดียวแตก เบอร์สามพูดได้ปะครับเบอร์
হ্যালো বাঙালি, মিল্টা পাওয়ার আসো, মিল্টা পাওয়ার আসো, মিল্টা
สาม
ไม่
পাওয়ার, মিল্টা পাওয়ার।
ลงยักษ์ยา
ทำไมแสงเท้าต้องอยู่บนหัวผมเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
พี่ก๊อฟ
ได้ยินฮะได้ยิน
น็อกเรื่อง มันวิ่งอ่ะสวย
เอาวะ
เขาใช้ Desert Eagle เลยอ่ะ
นายเล่นใน emulator ใช่ป่ะ เบอร์สาม
ผมเล่นในคอมครับ ครับครับครับ
อ๋อ โอเค แสดงว่าเราเจอในคอมหมดเลย
แสดงว่าต้องมีคนในตี้ต้องมีคอมไอ้ยต้องมีคอมด้วยอ่ะ
จะไอเบอร์สามมาเล่นในคอม
ใครก็ไม่รู้อ่ะ สี่ดิพี่
เออเบอร์สี่เบอร์สี่ใช่ มาเล่นมาเล่นร้านอุ้ย เกือบตาย
คือกะมาเล่นอย่างอื่นเฮียชวนกูมาเล่นเกมเฮียเนี่ย
ไม่มาเลเซีย
มันมาร้านเกมเพื่อจะมาเล่นเกม <laughs> ชวนเล่น PUBG ถ้าเกิดว่าถือโทรศัพท์เล่นในร้านเกมมันคงแปลกๆใช่ไหม
ไอ้เนี่ย เออไอ้เฮียแล้วกูจะมาทำไม
จะดูไม่ดีอะพี่
เบอร์สาม pro แล้ว
ผมอยู่บนโบสถ์ผมจะโปรยังไงอ่ะโอ้ตายแล้ว
แต่ผมโปรมองนะผมรู้ปะ
บอกผมด้วยบอกผมด้วย
เอาละ
มีในเมืองนั้นมีอีกสองตัวนะ
แต่เล่นเล่นกับคอมก็ดีนะเหมือนเป็นการฝึกแหละ
ปกติในโทรศัพท์ก็แบบ นะยากกับเรานะ
แม่ง
ว่าในโทรศัพท์แม่งแม่นก่อนนะเพราะว่ามันตัวช่วยมันเยอะกว่า
มันไม่ค่อยสู้อะผมอะ
อืม ถ้าในโทรศัพท์ไกลๆแม่งโคตรแม่นเลยอะ
ไกลๆเหรอ
อ่า เพราะว่าตัวช่วยเล็งมันเยอะกว่าไงครับ ศูนย์มันกว้างกว่าตัวช่วยเล็ง
ผมไม่ได้ใช้ดิตัวช่วยเล็งอะมันมีมันช่วยอะไรนะตัวช่วยเล็ง
ไม่ใช่ไม่มันเป็นโปรแกรมของมันนะครับ ถ้าเหมือนว่า ยิงเฉียดๆก็โดนอ่ะ ถ้าในโทรศัพท์อ่ะมันก็จะแบบ ปัดให้โดนไปเลยอ่ะเขาเรียกเป็นอะไรไม่รู้โปรแกรมอะไรของมัน
อ๋อ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะว่า <laughs> เฉียดเฉียดกัน เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
แต่ในโทรศัพท์มันได้อะไรไอ้ในคอมมันได้อะไรความพิ้วอะครับ
อืมใช่ผิวผิว เจอคอม rank เอ็ดเลยนะฮะ
โอ้สายชง
เอดที่เป็นผี
สายชงฮัลโหล
ได้รถสี่ละเดี๋ยวไปรับ
โดดไม่ทันมุก
อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะแต่มาเล่นเซิร์ฟมาเล่นเซิร์ฟคอมนะฮะก็คือคนใน map นี้ก็จะเล่นคอมหมดเลยนะฮะ มีผมกับน้องสองคนที่เล่นโทรศัพท์ ส่วนน้องอีกคนเล่นใน emulator นะครับก็คือในคอมนั่นแหละ ก็เลยทำให้เรามาเจอแต่คนที่เล่นในคอมนะฮะ คนที่เล่นในคอมก็จะยิงพลิ้วๆหน่อยนะทุกคนก็ลองดูว่าเราจะไหวหรือเปล่า ใช่ใช่เอ้ยมีคนวิ่งยิง flare กัน
ไม่ใช่พี่ท็อป
ฮะ
เขาขอความช่วยเหลือ
ใช่เขาขอความช่วยเหลือเราต้องไปช่วยเขา
ใช่ครับเป็นสัญญาณ SOS อ่ะ
ต้องไปช่วยเหลือเขา
เรื่องของคอเหรอ
คนช่วยเหลือนี่แหละจะตายเอง
<laughs> หน่วยกู้ภัย
หน่วยส่งภัยมากกว่า
อืม จะไป
ทางนี้เนาะ
ว่าได้ไปแน่เลยโทรศัพท์อะ ถึงเวลาแล้ว
เออ ยิงอะไรกันวะน้า มาหน่อยมาหน่อย
ที่เราหน้าพี่อะ
อืม
พี่ประสานเดี๋ยวผมจิ้มนะเดี๋ยวผมขี่รถจิ้มนะ
ต้นอย่าเพิ่งมุฟ ยิงออกตรงไหนวะ
ถ้าผมถึงแล้วพี่
บิกฉีกขวาฉีกขวา ล่วงล่วงล่วง
สวยงาม
ก่อสร้างด้านบนก่อสร้างบน
แต่มันอยู่ไหนวะ
หน้าบนหลังคา
ลุยเล ฮ้ย
ไอตัวที่พี่ยิงอยู่ไหนอะ
เอาไงพี่ขึ้นทางไหนดี
ในโกดังในโกดัง
ในโกดังใช่ไหม
ใช่ใช่
หมอแฟดก่อนไหมไม่ต้องใช่ไหม อุ้ยพี่ซากซาก สวย
โห
โดนไป3 เม็ดโอ้เซ็งเลย
ต้นกันไว้ดิต้นกันไว้
ตายแล้วตายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
หมดปะ สวยครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เกือบแตกกู
โอ้ไปทำมันไม่ยุติธรรมอ่ะพี่
เมื่อกี้พี่ยิงหลายนัดอยู่นะเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่วิ่งก่อนผมไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้พี่วิ่งไปก่อนผมมันใช่เหรอ
ฮะ
ทำไมเขามายิงผมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แย่แย่
แรปเปอร์เหรอได้ได้ไม่รู้ว่าเขาจะ on หรือเปล่า ตรงนี้ก็เดือดอยู่นะ
มีคนซะด้วย
โอ้บานเลย
รับเราอ่ะ รับก่อนเดี๋ยวนี้ได้ปะ ที่ต้อง
โอ้โหจอดอะไรตรงนี้เนี่ย
ชูเพื่อนหน่อย ตาโคไว้นะขอโทษขอโทษ เดี๋ยวพี่ชูเพื่อนแป๊บ เฮ้ย
โอ้ย โอ้คุณเล่นจอดตรงนี้ตายห่าเลยแน่ๆ
มาได้ทำเบรกไม่อยู่
ถ้าจอดเนอะ
รถเบรกไม่อยู่
อ๋อ เดี๋ยวผมจุดต่อเดี๋ยวผมจุดต่อนะครับ
หมดแล้วอ่ะ
ยังปั่นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ผมยังไม่ได้ยิงใครเลย
รถเบรกไม่อยู่ไง ถ้าเบรกไม่ดี
เหี้ยยังไม่ได้ยิงใครเลยครับ
จะเบรกแต่เนินล่างแล้วแต่มันเลย
ผมก็ตกใจอยู่พี่ท็อป
Enemies ahead!
คนเหรอ
คนเหรอ
คนรถจอดรถสองคันแล้วนะรถไปชนสองคันแล้วครับ
มั่วปะเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้โห รถสองคันแล้วน่ะ
อืม
โอเคเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อน
อืมใจเย็นครับใจเย็น
เอาใจเย็นๆ ขอเปลี่ยนเกาะแป๊บ ถ้าเปลี่ยนมาเล่นปืนนี้แล้วเหรอ
อะไรพี่ท็อป
เปลี่ยนมาเล่น เบอร์รี่อ่ะ
เบริวเหรอ
เบอร์รี่
อืม
เรียกเบอร์รี่ตลอดเลย
อืม
เรียกเป็นเอาของกินเลยอร่อย ชนเลยนะชนเลยนะ
ต้นเหรอเรายังไม่รู้ตำแหน่งเลยนะ
ก็รู้ชนก่อนเดี๋ยวก็รู้ไง
นั่นหน้าห้องน้ำตัวหนึ่งหน้าห้องน้ำตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก็รู้เองก็มา
มีเหรอไม่เห็นใครเลย เฮ้ยผมเจอ
บ้านฟ้ามีนะ
Enemy spotted.
อ๋อเห็นละ
For real this time.
โอ้โห
ระเบิดเต็มเต็ม ชาร์จเลยชาร์จเลย
สวย หลังไหนหลังไหนเอาหลังไหนก่อน
หลังบ้านฟ้าบ้านฟ้า
ถ้าแต่ตรงนี้มี ฟ้าไหนอะ
โอ้ยระเบิดใคร วะไอ้เหี้ย
หลังคาฟ้าเหรอ
เว้ยทำไมมันแหลกๆอ่ะ
ไหนตรงไหนยิงพี่วะ
เฮ้ยทำไมพี่ปลาแล้วมันแหลกๆวะ ระเบิดมันวับวับอ่ะ
เน็ตอ๋อ
ใครแม่งยิงวะ หันหน้าก่อน ข้างบนเคลียร์ยัง
อือฮึ
ผม
ทำหลังนี้หลังนี้
ไม่นี่ไปซ้ำไป
แปลก
โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บนึง
ถ้าเอห้องน้ำหรือเปล่าก็ไม่มี
ข้างบนเคลียร์แล้วเหรอ
ทำไมเขาไม่ครบที่อ่ะ
นี่ไง
ไอ้ต้นเอารถอีกคันไปนะ
มารับ เอ้า
มารับ
ไหนรถอ่ะ
มันมีแถวๆนั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ใส่
เอ้า
โอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดนผมโดน
ยังหรอกยังรอดอยู่
เหี้ยแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
น่าจะนะครับ
<laughs>
น่าจะไม่รอด
ก็มึงช้า
สัตว์
จอดได้นะจอดยิงรถกันได้นะ
นี่มันเออมันจอดช่วยได้จอดช่วยได้โอ๊ย
โอเคโอเค
ตั้งให้
ที่วิ่งเลยเหรอ
อ้าวกูบอกให้เอารถมามันมีรถตั้งหลายคันนะตรงนั้นน่ะ
ที่เขาตรงนี้มีรถจอดอ่ะมันไม่ใช่รถดับใช่ปะ
ไม่มีไม่เห็น ไปแล้ว ลงมาแล้ว
เพื่อน mark มาหน่อยได้ป่ะ
รถนะครับขับรถขับอยู่อ่ะรถขับอยู่เห็นรถไหม
อ๋อเห็นละ
อ๋อเห็นละ
ไปโดนอยู่
ไม่โดนเลยเย็ดเป็ด
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ระวังนะ
เอาซ้าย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 พี่
ซ้ายเหรอ
โดนรับปะ
เอ้ยรถ
เอา
มาจอดหลังผม รถมาจอดหลังผม
เราไปเขาวง
เขายิงเก็บเสียงวะเมื่อกี้
เอาไปครับพี่
ผม
มีรถ
มารับด้วยมารับด้วยรถน้ำมัน
มาจอดหลังผม
ขอเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนพี่เบอร์สามค้ำให้หน่อยพี่เบอร์สาม
หมด มารับด้วยมารับด้วย
หลังพวกผมเลย
คำอยู่คำอยู่ครับ
เฮียนี่
เขาขับเหมือนกับเรา
ดักเลยดักเลยต้าต้าต้ามาเนินหน้านะ
ดักอยู่พี่เขาต้องเข้าวงอยู่แล้ว
เราสโมกทำไมอยู่ตรงเนี้ย ไปละ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
พี่ล่วงอ่ะ พี่ไม่เห็นตัวมันอ่ะ
สมองอยู่สมองอยู่
อ่ะผมหามุมแป๊บนึงแป๊บนึง ผมไม่มีมุม
เออผมไม่เห็นตัวแม่ง
เจ็บมากเจ็บมากหลังครับต้นไม้เจ็บมาก
เจ็บเจ็บกูเจ็บเหมือนกัน
สวย
ซ้ำออกซ้ำออก
ชุบได้ไหม
ไปผมไปผมไปผมไป พี่ท็อปต้องนโมไว้พี่นโมไว้
นะโม
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยรอดอยู่รอดอยู่
มีเอื้อนด้วยเหรอ
เหลือตรงหินนี้นะตัวหนึ่ง
ยังอยู่หลังหินเดิมอยู่เลยอะ
เดี๋ยวน้องเติมสโมกให้นะครับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอเคโอเคกูสโมกหรือระเบิด
โผล่มาดิ
เฮ้ยนี่ผมเฮ้ยโหกระสุนท็อป
กูตาย
ตายตายพี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์
สวย เคลียร์เหมือนกันนะ
โอ้พี่ต้น สมอลเล่ละ ภาพหมู่บ้านหมู่บ้านหน้าเรา
โอเค
ยาหมด
อีก5 คนนะ
เฮ้ยทำไมพี่ยิงมันไม่ตายวะโอ้โหเลือดอย่างพุ่งไม่ งงว่ะ
พี่ท็อป
มันแหลก
เขาปรับ <laughs> damage เขาปรับ damage
มันแหลกปะวะ เอ๊ะงงเหมือนกัน เหมือนมันจะปิงปิงอ่ะตัววับวับไงไม่รู้
ต้องนโมคานมาพี่ต้องนโมคานมา ตัวพี่อะวับพี่ท็อป
ใช่เหรอ สวย
ทำในบ้านในบ้านพี่ท็อปในบ้าน สวยพี่ท็อป
อ้า
สวย
สวยครับ
วเอาว่ะเอาว่ะไหวว่ะ
เอ้ยยิงถังน้ำมันเลยตัวสุดท้ายอ่ะ
อะไรวะหน้า
ไหวว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้โหขนาดเล่นโทรศัพท์กันนะเนี่ยโคตรเก่งเลยว่ะ
ผมบอกผมโป๊บอกแล้ว
ผมโปผมโป
โปรโลโคครับ
ผมขอเล่นอีกตาได้ไหมอ่ะผมขอเล่นอีกตาได้ไหมล่ะ
<laughs> อยากเล่นด้วยเหรอ
โอ้ด้วยคิว 10คิว9ผมแจ้งแบนแป๊บได้ป่ะ
โปรโลโคนะ เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นนายเล่น
เอ้าทำไม pro จริงมันไม่โดนหรอกไม่ใช่เหรอ
หืม
โปรโลโปไง
ผม pro ไงผม pro ในโทรศัพท์ไงเพื่อน
ผมโปรโลโปครับ
Coming like a Hellcat.